บันทึกการเดินทางจากสุพรรณบุรีไปยังพัทยานะครับ การเดินทางของวันนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะไปพัทยากันนะครับ วันนี้มีผู้ร่วมทางทั้งหมด 4 คนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมบรรยากาศนะครับ ชายหาดพัทยากันนะครับ วันนี้เราจะไปที่หาดจอมเทียนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สถานที่ที่พักนะครับ วันนี้ของเราก็คือโรงแรม TJ Hotel นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ รอติดตามชมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวมาดูบันทึกการเดินทางของเรานะครับ จากสุพรรณไปยังพัทยานะครับ รอติดตามชมด้วยนะครับ เราก็เดินทางกันยาวๆไปเลยนะครับ น่าจะไปถึงนู่นก็ประมาณสัก3 โมงได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงจุดแวะตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าเขตชลบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวกันที่ไก่อบโอ่งนะครับ ลุงกด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ไก่อบโอ่งลุงกด นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เราจะพัก แวะกินข้าวกันที่นี่นะครับ เสียค่าจ้างไปหน่อยนะครับ
ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินเข้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในร้านกันนะครับ
ก็กับข้าวก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง กันดู นะครับ
อาหารมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เราสั่งมาก็ต้มยำนะครับ รวมมิตรนะครับ ยำรวมมิตร ทะเลไข่เค็มนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ
ก็เบาๆนะครับสำหรับมื้อเช้าวันนี้ นะครับ กับร้าน ไก่อบโอ่งนะครับ ลุงกดนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
ภายในร้านก็เรียบง่ายนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับ แต่รสชาติอร่อยมากนะครับ ขอบอกเลยนะครับ สิ่งที่สังเกตได้นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านไก่อบโอ่งนะครับ นั่นก็คือผ้าปูโต๊ะของทางร้านจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมสั่งกันนะครับ signature ของร้านไก่อบโอ่งครับ
ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับ รสชาติดีนะครับ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปที่ต่อไป นะครับ
ก็เดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยว เราจะพาไปคาเฟ่ ไม่ใช่คาเฟ่ลับนะครับ คาเฟ่ดังเลยนะครับ ของพัทยาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ นั่นก็คือป้าบุญคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ สไตล์ tropical นะครับ ขับมาถึงแล้วนะครับ คาเฟ่ป้าบุญคาเฟ่สาขา 5 ของพัทยานะครับ สัมผัสได้ถึงบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ก้าวเข้าไปอีกโซนหนึ่งเลยนะครับ จากแดดร้อนๆนะครับ เข้าคาเฟ่ป้าบุญคาเฟ่เย็นสบายนะครับ ฟังเสียงน้ำตกนะครับ บรรยากาศชิลๆมากนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัว บรรยากาศของคาเฟ่นะครับ ก็จะเป็นการจัดสวนในสไตล์ tropical นะครับ มีปลาคาร์ฟ มีน้ำตกนะครับ มีพันไม้หลากหลายนะครับ เหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยนะครับ มีสัตว์ต่างๆหลายชนิดนะครับ ด้านนี้ก็นะครับก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ ถ้าเราเข้ามาโซนอาหารนะครับ เราจะต้องรับบัตรคิวด้านหน้านะครับ ซึ่งเป็นโดมข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ ก็สามารถไปซื้อกาแฟนะครับ ซื้อขนมเค้กอร่อยๆได้นะครับ แล้วก็ออกมาเดินชิลๆนะครับ ชมปลาคาร์ฟนะครับ บรรยากาศโอเคมากๆเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครที่มาพัทยานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะออกจากป้าบุญคาเฟ่ไปยังหาดลับพัทยากันแล้วนะครับ
เราก็ออกจากป้าบุญคาเฟ่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ หาดซาซิมินะครับ หาดลับพัทยา นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ก็มาเดินทางไปด้วยกันนะครับ เราจะไปหาดลับ ซาซิมิกัน ระหว่างทางรถค่อนข้างเยอะนะครับ หาที่จอดรถค่อนข้างยากนะครับ แต่จะมีที่จอดรถอยู่นะครับ แล้วก็มีรถรับส่ง ถึงแล้วนะครับ หาด ลับ พัทยา
ถึงหาดแล้วนะครับ
ห้าตัว
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็มานั่งชิลๆได้นะครับ
ห้าตัวกลับบ้าน
รับลมทะเลนะครับ เก้าอี้ก็เช่าเขาตัวละ 60 บาทนะครับ
ก็มาพักก่อนเข้าที่พักกันนะครับ ตรงที่หาดวงอมาตย์นะครับ หรือหาดลับพัทยานะครับ ตอนนี้อาจจะไม่รับแล้วเพราะว่าคนก็มี เยอะพอสมควรนะครับ มาพักผ่อนกันได้อากาศเย็นสบายนะครับ
นะเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ กินซาซิมิ หมึกซาซิมิ ถ้าเราออกจากตรงนี้นะครับ ไปอยู่กลางแจ้งก็อาจจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในเต็นท์ตรงนี้นะครับ อากาศ พอได้นะครับ มานั่งรับลมนะครับ แต่ถ้าเดินออกไปกลางแจ้งตรงนู้นก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ลมก็พัดตลอดนะครับ ลมทะเลเย็นสบาย มานั่งชิลรับลมทะเลกัน อย่าลืมมาพักกันนะครับ มานั่งชิลๆได้บรรยากาศชิลมาก เราก็จะไปกันต่อนะครับ
ข้ามไปเกาะล้าน
ระหว่างทางนะครับ วิวสวยมากนะครับ วิวทะเลนะครับ ชายหาดพัทยานะครับ เราจะมาเข้า ถนน หาดจอมเทียนนะครับ เลาะริมชายหาดไปนะครับ กำลังจะเข้าที่พักนะครับ เดี๋ยวขอตัว นะครับ เดินทางก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ริมข้างทางของ หาดจอมเทียนนะครับ เส้นที่จะเข้าที่พัก วันที่เราอัดนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ 21 เมษายน 2568 นะครับ ก็ใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ วันนี้เราจะพักที่ TJ Hotel นะครับ หาดจอมเทียน เป็นที่พักของเราวันนี้นะครับ ก็ทำการ เช็คอินนะครับที่เคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นห้องนะครับ ห้องพัก ที่เราได้ทำการจองไว้นะครับ
ก็ถึงแล้วนะครับที่พัก วันนี้นะครับ เป็นห้อง Deluxe Suite Family นะครับ เป็น2ห้องติดกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทัวร์ นะครับ ดูห้อง
อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศภายในห้องนะครับ เป็นห้อง Family Deluxe นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ก็มีอ่างส่วนตัวนะครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจน นะครับ มีสุขภัณฑ์ครบครันนะครับ ก็มาพักกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะครับ ห้องที่จองไว้นะครับ จะเป็นห้องติดกัน2ห้องนะครับ สามารถทะลุถึงกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ เราก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่ นะครับ อันแรกเป็นเตียงเดี่ยวนะครับ ห้องน้ำนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างชัดเจน นะครับ ความสะดวกสบายก็ครบครันนะครับ สามารถมาจองกันได้
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปกินบุฟเฟ่ ที่พัทยานะครับอาป๋าบุฟเฟ่ นะครับ สาขา จอมเทียนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เป็นร้านอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่เป็นร้านแนะนำนะครับอาป๋าบุฟเฟ่ทะเลเผา ของหาดจอมเทียนนะครับ มากินกันได้นะครับ
บรรยากาศภายในร้านนะครับ อันนี้เรามาตอน บรรยากาศภายในร้านนะครับ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็น นิดๆนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เป็นร้านบุฟเฟ่อาป๋าบุฟเฟ่สาขาหาดจอมเทียนนะครับ รายหัวก็จะเป็นคนละ 399 บาทนะครับ กุ้งเน้นๆ ปลาหมึกเน้นๆนะครับ ขอกุ้งเน้นๆสักหนึ่งตัวนะครับ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ อร่อย ขอตัวกินก่อนนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ฟู้ดแน่นมากๆ อาหารแน่นมากๆนะครับ มีอาหารให้เลือกหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเบเกอรี่ โซนขนมหวาน โซนซูชินะครับ ก็ สุดท้ายแล้วนะครับ มากินของหวานกันนะครับ วันนี้ก็จะกินเป็นไอศครีม ก่อนจะ กลับเข้าที่พักนะครับ อิ่มมากๆนะครับ คุ้มมากๆ อย่าลืมแวะมากินกันนะครับ อาป๋า บุฟเฟ่หาดจอมเทียนนะครับ หมดทุกอย่างนะครับ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ คุ้มมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของที่พักนะครับ ชั้น2ของ TJ Hotel นะครับ กล้องอาจจะมืดๆไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ บางอันอาจจะภาพไม่โฟกัส นะครับ แต่บรรยากาศกลางคืน สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนดาดฟ้านะครับ ชั้น ที่ 8 นะครับ เป็นโซน outdoor ของโรงแรม TJ Hotel กันนะครับ อันนี้ชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2ก็จะมี ห้องฟิตเนสนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสุดท้าย หลังจากที่เราขึ้นมานะครับ เราก็มานั่งชิลรับลมบรรยากาศเย็นๆนะครับ สามารถสั่งเครื่องดื่มอาหารกับทางโรงแรมได้นะครับ บริการดีมากๆนะครับ พนักงานดีที่สุด นะครับ ของโรงแรม TJ Hotel นะครับ ก็มาชมวิวบรรยากาศ พัทยานะครับ ตอนกลางคืนนะครับ สวยมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะ เข้านอนกันนะครับ ก็มานั่งชิลๆด้านบนนะครับ สามารถสั่งอาหารของทาง โรงแรมได้นะครับ หลังจากที่เราไปทานบุฟเฟ่ต์มาแล้วนะครับ เราก็มานั่งชิลๆก่อนที่จะเข้านอนวันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับก็จะมีอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ สามารถมาตักทานได้นะครับ ก็ขอจบปิดวล็อกนะครับสำหรับการเดินทางวันที่ 1 นะครับ มายังที่พัก TJ Hotel หาดจอมเทียนพัทยานะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ ก็มาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอจบวล็อกเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย